สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม Hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยครับและเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะนำเอาข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลในรอบวันที่ผ่านมานะฮะมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเหมือนเดิมครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างครับก็จะมีเรื่องของฮาร์วี่ย์ เอลเลียตครับจาเรล ควอนซาโคดี้คักโปลุยส์ ดิอาซดาวินนูนเยสแล้วก็มาร์เกอีนะครับที่ก็มีสื่อจากฝั่งอังกฤษก็ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลจะ ทำการเจรจากับพาเลซเมื่อไหร่นะครับก่อนจะเข้าสู่รายละเอียดในคลิปนี้รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ เริ่มที่เรื่องของฮาร์วี่ย์ เอลเลียตกันดีกว่าครับก่อนอื่นต้องแสดงความดีใจกับน้องเขาด้วยนะครับนอกจากเหนือจากทางเอเลียตแล้วก็ยังมีจาเรล ควอนซาแล้วก็ไทเลอร์มอร์ตันนะครับที่เป็น 3 ในขุนพลของลิเวอร์พูลเนี่ยที่ไปติดทีมชาติอังกฤษชุดรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับตอนนี้เนี่ยได้บทสรุปทีมแชมป์นะครับทีมชาติอังกฤษป้องกันแชมป์ได้ครับแต่กว่าจะได้แชมป์เนี่ยโหต้องไปเล่นกันช่วงต่อเวลานะครับซึ่งฮาร์วี่ย์ เอลเลียตก็ยิงอีกแล้วนะครับ เอเลียตเนี่ยยิงเปิดสกอร์ให้อังกฤษนะครับนำก่อน 1-0 ครับตั้งแต่นาทีที่ 5 ครับแล้วก็มี โอมาฮัชชินสันนะครับโอมารีฮัชชินสันปีก ของอิปสวิชทาวน์เนี่ยมาเบิกสกอร์ให้ อังกฤษหนีเป็น 2-0 จากนั้นเยอรมันก็ไล่ตามมาเป็น 1-2 แล้วครึ่งหลังนี่ก็ตามเป็นเสมอ 2-2 สุดท้ายต้องไปต่อเวลาพิเศษครับแล้วก็ เป็นทางโจนาธานโรนะครับที่ทำประตูชัยให้กับ อังกฤษคว้าแชมป์ไปครอบครองเอเลียตผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้ดีมากนะครับตอนนี้เขายิงไป 5 ลูกเลยครับไล่ตั้งแต่รอบ8 ทีมรอบรองรอบชิงเนี่ยเขายิงทุกรอบเลยแล้วก็ ตัวฮาร์วีย์ เอลเลียตก็ได้รางวัล Player of the Tournament ด้วยครับหรือรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งรายการนี่แหละครับในวัย 22 ปีนะครับเชื่อว่าแมวมองสเกลหลายต่อหลายทีมก็คงจับตาดูเอเลียตครับโอเคละหลายคนอาจจะมองว่า ความเข้มข้นของรายการนี้มันน้อยอยู่ โอเคมันก็คือเด็กแหละการที่คุณจะเล่นกับเด็กฮาร์วีย์ เอลเลียตก็ 22 แล้วอาจจะเจอกองหลังที่อายุ 19 20 อะไรเงี้ยมันคนละชั้นพอมาเล่นชุดใหญ่มันก็แตกต่างกันแต่นี่คือเวทีที่จะเสริมความมั่นใจให้กับตัวฮาร์วีย์ เอลเลียตเองนอกเหนือจากเสริมความมั่นใจแล้วสภาพร่างกายเขาก็สามารถเล่นได้แบบติดๆกัน สัปดาห์หนึ่งเล่นกัน2นัดก็เล่นกันได้แบบสบายๆเลยครับและตำแหน่งตอนนี้ตำแหน่งที่เอเลียตเล่นให้กับอังกฤษก็คือตัวรุกทางริมเส้นซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาว่าเติบโตมาก็คงจะเป็น อะไรที่ทำให้เขาเนี่ย ได้แบบสร้าง อะไรในใจมากขึ้นนะว่าเฮ้ยเราก็ทำอย่างนี้ได้นะเราสามารถเล่นดีได้แล้วเราก็ พร้อมหรือเปล่าที่จะพิสูจน์กับลิเวอร์พูลตัวเองต่อไปอันนี้ต้องไปดูว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะมองทางเอเลียต ยังไงต่อไปนะครับก็ต้องมา เรียกประชุมทีมครั้งแรกใน pre-season ก็คือวันที่ 7 กรกฎาคมแต่ตอนนี้ก็ต้องให้เอเลียตไปพักผ่อนอะไรก่อนจะกลับมาไหมวันที่ 7 กรกฎาคมเลยไหมอันนี้อยู่ที่ตัวเอเลียตแล้วว่าเขาจะพร้อมหรือเปล่าแต่ช่วงนี้ก็คือให้เขาพักผ่อนยาวๆไปเลยครับ ก็ ข่าวของเอเลียตนอกเหนือจากการคว้าแชมป์นะครับมีสื่อ อังกฤษเขาได้พูดถึง การย้ายทีมของเอเลียตไม่ใช่สื่ออังกฤษด้วยเป็นสื่อเยอรมนีนะครับจาก Sky Sports เยอรมนีโดยฟิลิปไฮเซ่นะครับ เขาบอกว่า RB Leipzig ครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจทางเอเลียตนะครับแต่ก็ ยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมมากนะครับยังไม่ได้มีการเจรจายังไม่ได้มีการเจรจาเบื้องต้นอะไรอย่างนี้เลยแต่เพราะว่า ค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้กับเอเลียตมันสูงครับมันอาจจะแพงไปสำหรับเอเลียตด้วยอันนี้คือข่าวจากฝั่งฟิลิปไฮเซ่นะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของสกายเยอรมนี ค่าตัวที่เอเลียต ถูกตั้งไว้คือ40ล้านปอนด์ครับ40ล้านปอนด์นี่ก็คือ ตัวเลขที่ ก็เป็นตรงกันหลายๆสื่อนะที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยวางค่าตัวของเอเลียตไว้เท่านี้นะครับ นอกจากอังกฤษแล้ว หลายๆทีมในเยอรมันก็สนใจอย่างตอนมกราคมก็มีข่าวกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อย่างในอังกฤษตอนนี้ล่าสุดก็เห็นมีฟูลแลมที่ให้ความสนใจเหมือนกัน ก็ต้องรอดูว่าทางเอเลียตจะเป็นยังไงต่อไปกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ตอนนี้ อยู่ในช่วงที่ฟอร์มเขาเรียกกลับมามีความมั่นใจมากขึ้นแหละก็เป็นกำลังใจให้น้องมันด้วยก็ใจจริงอะผมอยากให้น้องไปเติบโตที่อื่นนะเพราะว่า เขาควรจะ ได้ลงเล่นต่อเนื่องแล้วแหละด้วยฝีเท้าด้วยของการที่เขา ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ในฟุตบอลอาชีพเนี่ยมานานหลายปีเลยครับแต่ก็ มัน ขึ้นขึ้นลงลง2ปีก่อนเป็นตัวจริงปีที่แล้วสำรองถ้าจะปีหน้าจะเป็นยังไงต่อไปเขาก็ควรได้รับโอกาสเช่นเดียวกับจาเรลควอนซ่าเนี่ยแหละครับควอนซ่าก็ควรที่จะได้ รับโอกาสเป็นตัวจริงสักที่ใดที่หนึ่งเหมือนควินเคลเลอร์อีกคนนึงคนเนี้ยที่เติบโตกับทาง เบรนท์ฟอร์ดและ พูดถึงควอนซ่าครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเขาได้รายงานนะครับว่าจะมาตรวจร่างกายกับเลเวอร์คูเซ่นในวันจันทร์นี้ครับก็หลังจากที่เสร็จภารกิจกับทีมชาติอังกฤษ U21 แล้วก็จะมาตรวจร่างกายกับเลเวอร์คูเซ่นจันทร์นี้เลยครับซึ่งค่าตัวก็อย่างที่เราทราบกันดีครับ30บวก5ก็คือ35ล้านปอนด์รวม add-on นะครับ ต่อมาครับเรื่องของมาร์เกอีดีกว่าครับเดอะมิเรอร์นะครับสื่อในอังกฤษนะครับเขาก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเร่งปิดดีลทางมาร์เกอีครับและจะมีการเจรจาภายใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับอันนี้คือรายงานของเดอะมิเรอร์นะครับ ค่าตัวเนี่ยก็คือพาเลซตั้งไว้ค่อนข้างสูงครับถ้าย้อนไปปีที่แล้ว พาเลซตั้งไว้ที่70ล้านปอนด์เลยครับมีสเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลให้ความสนใจแต่มาปีเนี้ย ด้วยความที่ สัญญาของเกอีกับพาเลซเหลือแค่ปีเดียวเท่านั้นพาเลซต้องการตัวเลขประมาณว่า50ล้านปอนด์ แต่ลิเวอร์พูลก็คงไม่จ่ายขนาดนั้นอาจจะเจรจาได้เหลืออยู่ที่40ล้านปอนด์ครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ย จะเริ่มเจรจาแล้วนี่คือฝั่งจากมิลเลอร์นะครับ ค่าตัวนี้ที่สูงอยู่เพราะอะไรเพราะว่า มันจะมีส่วนแบ่งที่พาเลซขายแล้วต้องให้เชลซีอีก 20% สมมุติว่าเขาขายให้ลิเวอร์พูล40ล้านปอนด์ เขาต้องแบ่งให้เชลซีอีก8ล้านปอนด์หรือจะตั้งไว้50ขายได้50ก็ต้องให้เชลซี10ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้ก็คือ 20% ที่พาเลซต้องจ่ายให้เชลซีทีมที่ ซื้อ มานะครับก็คือตอนนั้นเกอีเป็นเด็กปั้นของเชลซีครับแล้วก็พาเลซจะดึงตัวมา ขณะที่เรื่องของลุยส์ ดิอาซครับมันก็มีรายงานที่ว่ามันจะเป็นโดมิโนหรือเปล่าในเรื่องของทีมอัลนาเซอร์ต้องการตัวทาง ลุยส์ ดิอาซเหมือนกันครับและล่าสุดเพิ่งต่อสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดไปได้นะครับอีก2ปีครับ และ ต้องการผู้เล่นแนวรุกครับผู้เล่นริมเส้น ต้องการผู้เล่นที่แบบเข้ามาแล้วสามารถเติมเต็มให้กับทีมได้ และทีนี้มันมีข่าวว่าจอห์นดูรัน กองหน้าที่พวกเขาซื้อมาจากแอสตันวิลล่าเนี่ย ต้องการย้ายทีมครับแล้วก็มีเฟเนเบเช่เนี่ยต้องการจะยืมตัวไป และคาดว่าทางอัลนาเซอร์เนี่ยก็ได้อนุมัติในการย้ายทีมครั้งนี้แล้วเท่ากับว่า ถ้าปล่อยทางดูรันไปเขาต้องหาผู้เล่นตำแหน่งแนวรุกเข้ามา เนี่ยนะครับว่ามันก็โยงกันได้ว่าหนึ่งในนักเตะที่ทางอัลนาเซอร์ชื่นชอบเลยก็คือหลุยส์ ดิอาซครับ นั่นแหละอาจจะเป็นเข้ามาเป็นตัวแทนของจอห์นดูรันก็ได้แล้ว อัลนาเซอร์เองก็พร้อมที่จะทุ่มให้กับ ทางตัวหลุยส์ ดิอาซด้วยนะครับ ถ้าย้ายทีมจริงก็อาจเป็นสัญญาณว่าอัลนาเซอร์เนี่ยพร้อมจะเดินหน้าทาบทามดิอาซเลยครับอันนี้เป็นรายงานที่ออกมานะครับ ส่วนดาร์วินนูนเยส ครับอัลนาเซอร์ที่เคยมีข่าวก็คงจะลดไปแล้วครับเพราะว่า นูนเยสเองมีแนวโน้มที่จะไปนาโปลีมากกว่า ค่าตัวที่อัลนาเซอร์ คาดว่าจะ จ่ายให้กับดิอาซนะครับตามรายงานจาก ลีกซาอุดิอาระเบียนะสื่อในซาอุดิอาระเบียเขาบอกว่า85ล้านปอนด์นะครับที่ทางอัลนาเซอร์เนี่ยล็อกเป้าไว้สำหรับการคว้าตัวดิอาซคือพวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะทุ่มเงิน85ล้านปอนด์ในการคว้าตัวดิอาซซึ่งถ้าวิเคราะห์แล้ว ลิเวอร์พูลถ้าราคานี้ ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเจรจาด้วยนะครับ อย่างแรกเลยลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยดิอาซด้วยค่าตัวที่มันไม่ได้เยอะมากมายอะไร 40-50 ล้านปอนด์ผมว่าลิเวอร์พูลไม่คุย ถ้าเป็นตัวเลขนี้จริงๆ85ล้านปอนด์ผมว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรับฟังครับและพร้อมที่จะปล่อยด้วยถ้าได้85ล้านปอนด์จริงๆอย่างที่เรียนไปผมบอกมาหลายๆคลิปลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวดิอาซไม่ถูกนะครับ เขายอมที่จะถึงต่อให้การต่อสัญญายังไม่คืบหน้า เหลืออีก2ปี สโมสรก็ไม่ได้ต้องบีบ ไม่ต้องเร่งที่จะขายทางดิอาซออกไปครับเพราะเขาถ้าได้เม็ดเงินงามๆมาก็โอเคปล่อยแต่ถ้าไม่ได้เขาใช้ต่อไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับ จบเรื่องของดิอาซครับ กลับมาที่นูนเยสนิดนึงเป็นรายงานจากอิตาลีนะครับลากาเซต้าเดลโลสปอร์ตครับเขาบอกว่านาโปลีเนี่ยกำลังเร่งครับที่จะ ดึงนูนเยสแล้วก็นูนเยสเนี่ยเป็นเป้าหมาย priority ของเขาคือเป้าหมายหลักครับ ตอนนี้ทางนาโปลีตัดสินใจอยู่ระหว่างดาร์วินนูนเยสแล้วก็ลอเรนโซลูก้านะครับกองหน้าของอูดิเนเซ่นะครับที่ผลงานในปีที่แล้วเซเรียอาก็ทำได้ค่อนข้างดีแหละยิงไป12ประตูจากการลงเล่น33เกม2คนนี้เป็นนักเตะที่นาโปลีต้องเลือกว่าจะเอาใคร ก็ต้องรอดูว่าอันโตนิโอคอนเต้ จานนี่มันน่าหรือว่าออเรลิโอเดลอรันติสเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงก็มีการประชุมกันทุกวันอยู่แล้วว่าจะหากองหน้าใครเข้ามาร่วมทีมนะครับ ส่วนเรื่องโคดี้คักโปนะครับ คักโปเนี่ย ตกเป็นข่าวว่าบาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจข่าวนี้เราได้ยินมาตลอดเลยครับ แล้วคักโปก็บอกว่าอ๋อเหรอมีการพูดคุยเหรออ๋อคงจะเป็นเอเย่นต์แต่ตัวเขาเนี่ยไม่รู้อะไร ถามว่าทำไม คักโปถึงมีข่าวกับบาเยิร์นเพราะบาเยิร์นเนี่ยต้องการผู้เล่นริมเส้นครับบาเยิร์นตกเป็นข่าวผู้เล่นริมเส้นเพียบเลยนะ ตอนแรกคักโปใช่ไหม แล้วพอคักโปรู้ว่าจะไม่ได้ก็ไป ทางนิโก้วิลเลียมส์เองก็มีใจให้บาร์เซโลนาตอนเนี้ยกลายเป็นว่าตกเป็นข่าวกับเจมี่ บูโดกิเตนของดอร์ทมุนด์แต่ตอนเนี้ยไอ้กิเตนเนี่ย มีแนวโน้มจะไปเชลซีมากกว่าแต่โรมาโน่ก็บอกว่าบาเยิร์นพยายามจะ hijack ชิงมาเหมือนกันอันนี้ต้องรอดู คือ เรื่องของปีกกับบาเยิร์นน่ะมันมีหลายคนมากมี เลอาของมิลานก็ตกเป็นข่าวกับบาเยิร์นแน่นอนคักโป พื้นที่ฝั่งซ้ายบาเยิร์นต้องการนักเตะปีกซ้ายคักโปก็ต้องมีชื่ออยู่แล้วแล้วก็เป็นนักเตะที่ทาง แม็กซ์เออร์เบิลผอ.กีฬาของบาเยิร์นชื่นชอบด้วย ทีนี้คริสเตียนฟอกว่าไงครับคริสเตียนฟอกเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวสายวงการฟุตบอลเยอรมนีเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลอาจต้องพยายามกันท่าความสนใจจากบาเยิร์น ใน ซัมเมอร์นี้นะครับรวมถึงลุยส์ ดิอาซด้วยที่อยู่ในเรดาร์ของบาเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ VS ปฏิเสธบาเยิร์นเพื่อเลือกมาลิเวอร์พูลแทนครับส่วนเป้าหมายริมเส้นอย่างนิโกวิลเลียมส์และก็เจมี่บูโน่เกตเตนเนี่ยก็เป็นทางเลือกอีก ทางหนึ่งครับทำให้ตอนนี้บาเยิร์น หันมาโฟกัส นักเตะของลิเวอร์พูล2รายก็คือหันมาโฟกัสทางหลุยส์ ดิอาซแล้วก็โคดี้ คักโปเนื่องจากว่าเป้าหมายอย่างนิโกวิลเลียมส์จะไปบาร์เซโลนาเจมี่กิตเทนก็จะไปเชลซีฉะนั้นแล้วพวกเขาเหลือตัวเลือกไม่มาก ก็ต้องให้ระวังไว้ว่าเฮ้ยบาเยิร์นอาจจะมาให้ความสนใจดิอาซกับคักโปนะอันนี้ก็คือทางคริสเตียนฟอกเขารายงานนะครับ ทีนี้ครับปิดท้ายด้วยรายงานจาก Sky Sport ดีกว่าคีธดาวนี่ครับเขาบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยเขามีงบประมาณเพียงแค่125ล้านปอนด์ครับเพื่อดึงกองหน้าปีกขวาและก็เซนเตอร์แบ็กเข้ามาแต่ตอนเนี้ย การใช้เงินของนิวคาสเซิลมันต้องถูกจำกัด ทางออกที่จะทำให้เงินเนี่ยกลับคืนมาก็คือการขายนักเตะอันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับทางอีซักหรือเปล่านะครับแค่บอกว่าขนาดแค่เจรจาเพื่อดึงชาวเปโดของโบตันของไบรตันเนี่ย มันกินเวลาไปกับมันกินงบไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วก็คืองบ125ล้านปอนด์แต่ค่าตัวของชาวเปโดก็คือประมาณ60ล้านปอนด์นะครับก็เท่ากับว่าถ้าจะดึงชาวเปโดมาโห งบที่เหลือละ60ล้านปอนด์ต้องไปดึงทั้งปีกขวาแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีกเซนเตอร์แบ็กของนิวคาสเซิลเนี่ย ตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยนเจ้าของอ่ะ ยังไม่ดึงใครเข้ามาเลยนะเขาอันนี้เขาใช้เซนเตอร์แบบคู่เดิมเลยก็ หลักๆก็จะเป็น ใครนะ แดนเบิร์นส์แดนเบิร์นก็จะมีสำรองมีบอตแมนก็ยังอยู่ รวมถึงคนอื่นๆอีก ของนิวคาสเซิลเนี่ยก็คือแต่อายุหลัก30ไปแล้วนิวคาสเซิลก็ต้องหา เซนเตอร์แบ็กที่มันอายุน้อยๆเข้ามานะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็จับตาดูสถานการณ์ของนิวคาสเซิลอย่างใกล้ชิดนะครับและพร้อมที่จะมีโอกาสจะรับช่วงต่อจาก นิวคาสเซิลเหมือนกันในการดึงนักเตะของนิวคาสเซิลเข้ามานะครับอันนี้คือรายงานจากคีดดาวนี่นะครับโอเคเนื้อหาในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอามาเล่าสู่กันฟังก็ ข่าวไหนที่มันโอเคเราเชื่อถือได้เราก็จะพยายามวิเคราะห์ให้ฟังนะครับหรือว่าข่าวไหนที่มันน้ำหนักมันน้อยผมก็จะมาวิเคราะห์เพิ่มว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อะไรหรือเปล่านะครับโอเคคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Hossalonso ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ